ครับสวัสดีครับทีมงานลูกอิสานบ้านนานะพี่น้องนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเกาเหลาไก่ครับอร่อยอร่อยนะพี่น้องนะ ไปดูน้ำซุปกันเลยพี่น้อง ครับ ผมต้มน้ำเดือดแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ใส่ไก่ลงไปแล้วนะครับ นี่ไก่เป็นตัวนะครับเป็นตัวนี่ไก่เป็นตัวนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะใส่ตีนไก่ก็น้ำสูตรน้ำซุปก็มี รากผักชีนะพี่น้องรากผักชีแล้วก็เทียมบุบนะครับ แล้วก็ใบเตยนะครับ รากผักชีบุบนะครับแล้วก็ใบเตยนะครับแล้วก็กระเทียมแล้วก็ น้ำตาลก็เอาปรุงรสชาติพอดีก็แล้วกันนะครับ แล้วก็น้ำเปรี้ยวลงไปหน่อยพี่น้องน้ำเปรี้ยวอสร นะพี่น้องนะ และอีกอย่างก็คือรสดีนะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะเอาตีลงไปพี่น้องนะขอตักฟองก่อน สูตรเริ่มแรกก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้องมันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่ครับแต่นี้แต่ผมจะมาทำเกาเหลากิน รสชาติอร่อยๆ เดี๋ยวครับพอนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ตีลงไปแล้วพี่น้อง ใส่ตีลงไป ครับ ดูมันเปื่อยมันร่อนเลยพี่น้อง ยอดแน่นอน ตีนไก่นี่ต้องไปล้างน้ำเกลือนะพี่น้องถ้าเราไม่ลวกน้ำออกนะเราต้องไปล้างน้ำเกลือก่อนนะพี่น้องนะสัก3 รอบเพื่อให้มันกัด ฟอร์มาลีนออกครับเพราะว่ามันมีสารวัตถุกันเสียพี่น้องนะ แต่ถ้าใครท้อง ธาตุหนักก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาออกไม่ต้องล้างนะครับก็ล้างสะอาดธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ ไอ้บ่าวเองก็ท้องไม่ค่อยหนักนะพี่น้อง ต้มอีกสักพักพี่น้อง ความเดือดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่น้องนะ ครับต้องหมั่นช้อนฟองออกแล้วพี่น้องนะไม่งั้นมัน น้ำจะไม่ใสน้ำจะขุ่น ใหญ่ไป ไก่นี่เปื่อยแล้วพี่น้องเปื่อยแล้วลุยเลย จากนั้นเราจะตุ๋นเบาๆเรื่อยๆนะพี่น้องนะตุ๋นจนขาไก่มันเปื่อยรุ่ยเลยนะพี่น้องนะ ตุ๋นเบาๆนะพี่น้องตุ๋นไฟแบบไฟตุ๋นปุดๆๆนะพี่น้องนะ ตุ๋นไปเรื่อยๆแล้วสักหน่อยเรามา ช้อนฟองออกอีกสัก 2-3 รอบพี่น้อง ไม่ตุ๋นไปก่อน นะ หลังจากเราตุ๋นไปนานแล้วพี่น้องนะ ก็น่าจะได้น่าจะโอเคแล้วพี่น้อง อ๋อเปื่อยแล้วพี่น้องเปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว โอเคแล้วพี่น้องเสร็จแล้วเนี่ย ขอซองน้ำก่อน ถ้าปล่อยไปมันก็คือมันกินได้พี่น้องแต่ว่ามันคาว มันทำให้คาว ไก่นี่ก็เปื่อยรุ่ยแล้วเนี่ย โอ้ เปื่อยมากเลยพี่น้องเปื่อยรุ่ยเลยอย่าไปทำปล่อยกันเนี่ย ขอเร่งไฟแรงนิดนึง ไล่น้ำมันออก โป๊ยกั๊กเมื่อเราเสร็จแล้วโป๊ยกั๊กเราก็เอาออกเลยพี่น้องไม่ต้องเอาไว้ ชีนี่ก็ออกพี่น้องใส่ต้นใหม่ไป โอ้เปื่อยด้วยเลย ตักหัวกักออก หัวกักไม่จำเป็นจะไปใส่เยอะนะพี่น้องนะเพราะมัน กลิ่นฉุนแรง กินแล้วมัน รสชาติมัน ถ้าเป็นตุ๋นลายาจีนไอ้พวกไอ้เครื่องนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือได้ ผมไม่นิยมใส่ สุกแล้วแหละแต่ผมจะตักฟองออกพี่น้องผมจะไล่ฟองออก ว่าพี่น้องผมใส่อันนี้ลงไป รากผักชีลงไปเพื่อการกิน รสชาติจะหอมขึ้นนะครับแล้วก็ปิดไฟแก๊สเลยครับ เสร็จแล้วครับ นี่น้ำซุปเกาเหลาไก่โอเคนะถึงเวลาเราก็เอาไก่ไปกินเลยครับพี่น้อง ทำให้ร้อนหน่อยแล้วเอาไปกินได้เลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ชมคลิปอย่าลืมติดตามลูกอีสานบ้านนาด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ผมจะอุ่นกินทีหลังนะพี่น้องนี่สุกแล้ว กินข้าวร้อนก็อร่อยพี่น้องโอเคนะครับ